ครับครับ เอา หัวชิงไข่ต้นหัวชิงไข่พร้อมใบครับทุบดีๆแล้วเอาห้องพื้น เอาใบมะกรูดครับหนึ่งก้านนะครับ ตัดมาเป็นก้านครับมาห้องพื้นแล้วเอาปลาคอลงทับ ครับเห็นบ่ครับนี่ เห็นว่าขั้นต้นหัวชิงไข่ครับนี่ นี่ก็ใบมะกรูดครับที่เห็นอยู่นะครับ ใบมะกรูดหัวชิงไข่ครับ เอาทั้งกอดเอาทั้งต้นมันเลยครับหัวชิงไข่ครับ ทับทุบดีๆแล้วก็พันครับเอาห้องพื้นครับก่อนที่ลงก็เอา ใบกล้วยครับห้องก่อนครับ เพื่อเดี๋ยวน้ำนัวมันครับน้ำนัวเนี่ยไปคนใส่แก้วครับ เห็นบ่ครับ บวบกัดเริ่มเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับแต่ปลาน่าจะใกล้สุกแล้วครับเพราะเปื่อยออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นโตแล้วครับเนี่ย นี่ครับ หนึ่งปลาครับหนึ่งปลาครับหนึ่งปลาคอครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งปลามาเลยครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูถ่ายเองนะ
หนึ่งปลาเรียบร้อยแล้วครับนี่เห็นบ่ครับเนี่ย หนึ่งปลาตำแก้วครับหนึ่งปลาควาตำแก้วครับ นี่เปิดข้าวเหนียวครับกินกับข้าวเหนียวอ่อนๆครับเห็นบ่ครับนี่ หนึ่งปลาตำแก้วครับหนึ่งปลาตำแก้วมาเด้อครับมากินข้าวครับเนี่ยสุกแล้วครับหนึ่งปลาตำแก้วครับมาครับมามามากินข้าวน้ำกันครับ